สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังรับชมป้างคอมสารคดี วิดีโอชุดนี้นำเสนอเรื่องราวของดอกไม้ ที่อาจจะสวยบ้างไม่สวยบ้างนะครับ ก็มีชนิดเดียวนะครับที่จะมานำเสนอ เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับกับดอกชิงชี่ตอนแรกผมสอบถามคุณพี่ท่านหนึ่งท่านบอกว่ามันชื่อซูซีผมก็เลยนำภาพและชื่อมาค้นหาในอินเทอร์เน็ตนะครับไม่มีดอกซูซีแต่อย่างใดนะครับมีแต่ดอกชิงชี่นะครับดอกชิงชี่นี้นะครับมีชื่อ อย่างมากมายนะครับตามแต่ละท้องถิ่น ที่ค้นหามาได้นะครับก็จะมีชื่อ กระดาดป่า ชายชู้หมากมกหนวดแมวแดงคายซูพญาจอมปลวกกระดาดขาวกระโรกใหญ่กินขี้จิงโจ้ แสมซอค้อนฆ้องชิชอเม็งซอ ราม แส้ม้าทลาย พุงแก น้ำนอง น้ำนองหวะเม็งซอพวงมะละกอ ชื่อเยอะมากครับตามแต่ละท้องถิ่นจะตั้งแล้วก็ชื่อที่เป็นภาษาอังกฤษชื่อวิทยาศาสตร์ก็เยอะเหมือนกันครับลักษณะทางพฤกษศาสตร์เป็นไม้พุ่มหรือกึ่งเลื้อยแต่ที่ผมเห็นนะครับดูตามลักษณะก็จะเป็นไม้เลื้อยมากกว่าเพราะว่าเห็นว่ามันขึ้นอยู่หลังบ้านแล้วก็มีต้นไม้สูงๆล้อมรอบแต่ถ้ามันขึ้นอยู่ตรงที่กลางแจ้งนะครับแสงดีๆก็อาจจะเป็นไม้พุ่มมากกว่าก็อาจเป็นได้นะครับลักษณะต้นนะครับเป็นต้นสูง 2-6 เมตร กิ่งก้านอ่อนมีสีเขียวผิวเรียบเกลี้ยงกิ่งคดไปมามีหนามยาว 2-4 มิลลิเมตรตรงหรืออาจโค้งเล็กน้อย ลำต้นสีเทาผิวเปลือกเป็นกระสีขาวแตกระแหง ใบเป็นใบเดี่ยวเรียงสลับรูปขอบขนานรูปรีหรือรูปไข่กว้าง 3-15 เซนติเมตรยาว 9.5 ถึง 24 เซนติเมตรปลายใบมนหรือแหลมหรือเว้าเล็กน้อย แล้วเป็นติ่งโคนใบสอบมนหรือค่อนข้างเว้า ขอบใบเรียบเป็นคลื่นเล็กน้อย เนื้อใบค่อนข้างหนามันเกลี้ยงหลังใบเรียบเป็นมันท้องใบเรียบก้านใบยาว 0.7 ถึง 1 เซนติเมตรดอกเดียวออกเรียงเป็นแถว 1-7 ดอกตามซอกใบบริเวณปลายกิ่งออกเรียงอยู่เหนือง่ามใบก้านดอกยาว 1-2 เซนติเมตรกลีบรองกลีบดอกลักษณะเว้าเป็นรูปเรือแกมรูปไข่ กว้าง 2.5 ถึง 5.5 มิลลิเมตรยาว 5.5 ถึง 13 มิลลิเมตรขอบใบมักมีขน กลีบดอกรูปขอบขนานหรือรูปหอกกว้าง 3-7 มิลลิเมตร ยาว 10-25 มิลลิเมตร สีขาวหลุดร่วงง่าย มี2กลีบด้านนอก สีขาวแต้มเหลืองและจะเปลี่ยนเป็นแต้มสีม่วงปนน้ำตาล มีต่อมน้ำหวานที่โคนก้านดอก เกสรเพศผู้เป็นเส้นเล็กฝอยสีขาวเหมือนหนวดแมวยื่นออกมา มี 20-35 อัน ก้านยาว รังไข่รูปไข่ เกลี้ยง ผลสด ค่อนข้างกลม รี มีสีร่องตามยาว ผิวผลเรียบ แข็งเป็นมัน กว้าง 3-6.5 เซนติเมตร สีเขียวน้ำตาล เมื่อสุกสีเหลือง หรือแดง หรือดำ เนื้อรสหวานรับประทานได้ เมล็ดรูปไต สีแดงหรือดำเป็นมัน อัดกันแน่นเป็นจำนวนมาก ขึ้นตามสภาพดินแห้ง หินปูน ป่าละเมาะทุ่งหญ้า ที่ระดับต่ำกว่า 500 เมตร ออกดอกราวเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนเมษายน ติดผลราวเดือนกุมภาพันธ์ถึงพฤษภาคม แต่ผลมันผมยังถ่ายภาพผลของดอกไม้ชนิดนี้ไม่ได้นะครับ หากท่านสนใจก็เข้าไปดูผลของมันได้ทางอินเทอร์เน็ตนะครับ เพราะว่าผมเองถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะครับ ก็จะไม่ก๊อปภาพจากที่ต่างๆมา ส่วนมากนะครับ ก็มักจะเอาภาพที่ตัวเองถ่าย หากมีสาระอะไรดีๆนะครับ ก็จะนำมาฝากท่านอีกในคลิปต่อๆไป ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟัง ขอให้ทุกท่านมีความสุข ปราศจากทุกโศกโรคภัย เจริญด้วยศีล สมาธิ ปัญญา เบิกบานทุกย่างก้าว มีสติทุกลมหายใจ ป้างคอมสารคดี สวัสดีครับ